โรบินสัน 45th Anniversary ค่ะ ซึ่งแคมเปญนี้เราจัดมาตั้งแต่เดือนกันยายนนะคะจนถึงวันที่ 2 ตุลาคมค่ะ และยังรวมไปถึงคะแนนนะคะใน The One Card ที่สามารถที่จะนำคะแนนใน The One เนี่ยมา
เดี๋ยวผม recap แคมเปญนิดนึงแคมเปญที่เราจัดเมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมา เป็นแคมเปญฉลอง 45 ปีของโรบินสันที่อยู่กับประเทศไทยมานะครับ ก็เป็นแคมเปญที่เราก็แจกรางวัลมากกว่า 500 รางวัล และในรอบนี้ มีคนเข้าร่วมแคมเปญชิงรางวัลชิงรถเนี่ย สักประมาณ300,000 คน ซึ่ง คุณกาธิดาเป็นหนึ่งใน300,000ถือว่าโชคดีมาก คือโชคดีมาก1 ใน 300,000นะครับ ก็ขอบคุณ แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปที่ลูกค้าทุกท่านว่า เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมอย่างเงี้ยอีกตลอดปีนะครับ ปีนี้แล้วก็ปีหน้าก็จะแจกรถจริงๆโรบินสันขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ คุณนพดลยังอยู่กับเรานะจะได้ขับรถคันนี้อย่างปลอดภัยในการดูแลนะคะผู้ที่มารับบริการกันที่โรงพยาบาลกันด้วยค่ะนี้นะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณการธิดาอีกครั้งหนึ่งค่ะ และขอขอบคุณนะคะผู้บริหารของเรานะคะคุณธนเมธพงษ์พรกุลพัฒน์เรียนเชิญท่านพักผ่อนกันสักครู่หนึ่ง แต่ในโอกาสนี้เรามาบันทึกภาพ ขอเรียนเชิญคุณศิรดาศรีธงชัยข่าว หรือว่าแอบไปเที่ยวไปมูเตลูกันที่ไหนมา เดี๋ยวต้องประชา หนึ่งทำกันค่ะ นี่คือความยินดีนะคะในบรรยากาศของแคมเปญโรบินสัน 45th Anniversary ค่ะแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งกับลูกค้าของ
มา จอดรถที่ชั้นสองนะคะเพราะว่า
จอดรถชั้นสองค่ะ
มีบัตรวันค่ะ แล้วก็จะมาที่แผนก
ค่ะ
เสื้อผ้าสตรีค่ะเพราะส่วนใหญ่จะมาช็อปชุดทำงานค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือเป็นคนที่แบบต้องเห็นต้องลองก่อนเนี้ยค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยช็อปออนไลน์เท่าไหร่
เหมือนกันเลยค่ะคุณหมอบางทีช็อปออนไลน์มาไม่ค่อยตรงปก
เขามาบริการพนักงานขายก็คือบริการดีมากค่ะ
ค่ะนี่คือความประทับใจนะคะสำหรับแคมเปญที่ผ่านมาคุณหมอใช้ไปกี่คะแนนใช้ไปกี่สิทธิ์คะจำได้ไหมคะ
ใช่ ใช้ไป 1,000 กว่าคะแนนค่ะ
1,000 คะแนน โอ้โห 1,000 คะแนนแต่ว่าทุกๆการช็อปคุณหมอก็ใช้สิทธิ์เพิ่มไหมคะทุกการช็อป 1,000 บาทคุณหมอก็ลงทะเบียนเพิ่มใช่ไหมคะโอ้โหเยอะมากๆเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ทีมบริหารนะคะคณะกรรมการของห้างโรบินสันนะคะที่ว่าจัดแคมเปญ ที่แบบ คือแบบยิ่งใหญ่มากเนี่ยค่ะ
ผู้บริหารลุกเต้นได้นะคะ ผู้บริหารคะลุกเต้นได้นะคะ